ครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับสำหรับชาว Play to Earn และเกม NFT ครับวันนี้ผมมีเกมใหม่ล่าสุดครับที่จะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆและเกมนี้นะครับซึ่งเปิดหลายซีซั่นแล้วนะครับและตัวเกมเนี่ยยังอยู่ได้นะครับและสามารถทำให้เราเนี่ย earn ได้ และวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปดูว่าเราเนี่ยจะสามารถหาเหรียญได้จากอย่างไรได้บ้างครับและเราเนี่ยจะมีวิธีการเล่นอย่างไรสำหรับเกม Wizard ครับ สำหรับเกม Wizard นะครับเป็นเกมเกี่ยวกับพ่อมดแม่มดนะครับที่เราจะต้องต่อสู้กันด้วย real time นั่นเองครับว่าเป็นทีมต่อทีมนะครับผมและวิธีการเล่นนะครับเล่นอย่างไรให้ได้ตัวเหรียญโทเค็นครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะไปดูในโหมดระบบเล่นเนี่ยผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปอธิบายในตัวของเว็บไซต์กันก่อนครับลิงก์ทุกอย่างผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับเราสามารถเข้าไปในคลิปได้และเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์หลักนะครับซึ่งหน้าเว็บไซต์หลักเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะคลิปนี้เนี่ยผมเคยทำไว้ให้กับเพื่อนๆก่อนหน้านี้แล้วนะครับซึ่งมันมีข้อมูลหนักแน่นมากเลยนะสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะครับและวันนี้เนี่ยผมจะมาอัปเดตว่าเขาเนี่ยมีกิจกรรมใหม่ให้กับเราเล่นด้วยนะครับและเริ่มที่จะเป็นซีซั่นหนึ่งนะครับที่จะให้เราเนี่ยล่ารางวัลได้นะครับเอาล่ะหน้าเว็บเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราเนี่ยสามารถเล่นได้นะครับผ่านโทรศัพท์มือถือ หรือระบบ พี ซี ครับเล่นได้ทั้งหมดเลยทั้งสองโหมดนะครับ Google Play นะครับแล้วก็ Windows นะเราสามารถเข้าเล่นได้นะครับถ้าเราอยากจะดาวน์โหลดนะเล่นในมือถือแล้วก็เข้ามาหน้าเว็บเนี่ยตามลิงก์นะครับลงสมัครทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับการวิธีการลงสมัครเนี่ยทะเบียนเนี่ยให้เราเชื่อมต่อกับ MetaMask นะครับเราเนี่ยจำเป็นต้องมี MetaMask ก่อนนะทุกคนนะต้องมี MetaMask ก่อนครับพอเรามี MetaMask เนี่ยเราก็สามารถเชื่อมต่อตรงนี้ได้ครับผมพอเราเชื่อมต่อเนี่ยเราก็จะสร้างบัญชีนะครับโปรไฟล์ของเราเป็นชื่อตัวละครของเราต่างๆนะครับแล้วเราเนี่ยไปเอาตรงโชว์ คิว อาร์ Code ตรงนี้นะครับ ไปใส่เชื่อมต่อกับในเกมนะครับเราถึงจะสามารถเข้าเชื่อมระหว่างบัญชีตรงนี้กับในเกมเชื่อมยังไงครับผมอันดับแรกให้เพื่อนๆกดโชว์ คิว อาร์ ตรงนี้ขึ้นมามันจะมีโค้ดอยู่นะครับซึ่งโค้ดนี้เพื่อนๆอย่าให้ใครนะพอเราเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยให้เรานะครับทำการออกระบบครับพอออกระบบเนี่ยเขาจะให้เราเลือกนะว่าเป็นบุคคลธรรมดา หรือนะครับเชื่อมต่อกับเว็บไซต์นะครับถ้าเป็นบุคคลธรรมดาก็คือเข้าเข้าเล่นได้เลย แต่ว่าเหรียญโทเค็นเนี่ยมันจะไม่เชื่อมนะครับ มันจะไม่เชื่อมกับกระเป๋า MetaMask ของเรา เราต้องกดบวกตรงนี้ครับพอเรากดบวกเนี่ยเราป้อนรหัสนะครับ เอารหัสตรง คิว อาร์ ตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ แล้วทำการเชื่อมต่อครับ มันก็จะเชื่อมต่อบัญชีที่เราจะเล่นเพื่อรับรายได้ครับ โอเคนะ พอเราเข้ามานะครับผม ในตัวของเว็บไซต์เนี่ยผมจะอธิบายก่อนนะในเรื่องของโทเค็นนะครับ เพื่อมือใหม่ยังไม่เข้าใจนะครับสำหรับโทเค็นเนี่ยเขานะครับจะให้เราหาในตัวของ วี เอส ซี อาร์ ตรงนี้ครับผม เขาจะให้เราเล่นตรงนี้แหละ การเล่นเนี่ยคือง่ายๆครับผม เราสามารถเข้าไปเล่นแล้วแพ้เราก็ได้เหรียญ ชนะเราก็ได้เหรียญครับ เราดูประวัติตรงนี้ก็ได้นะครับ ประวัติที่ผมเล่นมานะ ตามแมตช์ต่างๆนะครับ เห็นไหมก็จะมีแพ้บ้างนะครับ ชนะบ้างเห็นไหมก็จะได้ หนึ่งร้อย วี เอส ซี อาร์ นะครับ สี่สิบสาม เห็นไหมก็จะได้พวกนี้นะครับ ประมาณนี้แหละ มันก็จะเก็บเขารวมตรงตรงนี้มานะครับ จากนั้นนะ ถ้าเราจะทำการถอนเหรียญนะครับ เราจะถอนยังไง เราก็เอา วี เอส ซี อาร์ ตรงนี้ครับ เพื่อที่จะทำการ swap แต่เขาบอกว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องนะครับ มีค่าธรรมเนียมขั้นต่ำนะครับ เก้าพั แปดร้อย อ่า เก้าพันแปดร้อยแปดสิบสอง วี เอส ซี อาร์ แต่นะครับใครที่เล่นสายฟรีเนี่ยก็สามารถเก็บสะสมเหรียญได้ ถ้าใครเล่นแบบสายเติมนะครับ ต้องไปซื้อ NFT นะครับกับตัวเกมก่อนนะทุกคนนะ เราต้องไปซื้อ NFT ก่อน NFT เนี่ยให้เราเข้าที่ Market ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกหาตัวละคร wizard ของเรานะครับ เราก็อาจจะเติมเหรียญเข้ามาแล้วก็มาซื้อนะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยการซื้อขายเนี่ยมันเป็นราคาของเหรียญโทเค็นนะครับ นี่นะเห็นไหมตรงนี้นะครับ สองหมื่น บี ที อาร์ เราก็สามารถอ่าน skill ดูได้ครับ เพื่อที่เอาไปต่อสู้แบบ real time ทุกคน ตรงนี้นะ ให้เพื่อนเนี่ยมาศึกษาตรงนี้นะครับ ถ้าเราอยากขาย NFT ก็ขายตรงนี้ได้นะครับผม เราก็สามารถขาย NFT ของเราผ่านเว็บไซต์ของ Wizard ได้เลยนะครับ และก็จะมีระบบในส่วนของระบบ land ครับ ถ้าใครอยากจะซื้อ land นะครับ อ่า land เนี่ยก็สามารถได้กำไรด้วยนะครับ เราเห็นค่าชาร์จตรงนี้ไหม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า เราก็สามารถอ่านดูตรงนี้ได้ครับ land แต่ละ land เนาะ เราสามารถดูได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นในส่วนของ NFT NFT เนี่ยมันดีอย่างหนึ่งครับ ก็คือมันสามารถหาเหรียญได้เยอะมากครับผม ถ้าเราชนะต่อรอบนะ แล้วนะครับ การหารายได้เนี่ย อย่างที่ผมบอกนะครับ พอเราได้เหรียญแล้วก็เอาไป swap ต่างๆ แล้วเป็นโทเค็นเนี่ยไปขายเลยนะครับ ขายยังไงครับ ให้เราเข้ามาที่ตรงคำว่าแบงค์นะครับ ขายเข้าไปตรงที่แบงค์ครับ นี่เราสามารถ swap เหรียญได้เลยทุกคน สามารถ swap เหรียญผ่านตรงนี้ได้เลยครับ ในหน้าเว็บเลย เราจะเราจะทำการ swap ผ่านโดย Pancake Swap หรือ Bitsure Bitsure ก็ได้นะครับ แล้วแต่เรานะ ก็สามารถ exchange ตรงนี้ได้เลยครับผมอ่าเหรียญนะครับ เราจะซื้อมาก็ได้ครับ เป็น ยู เอส ดี นะครับ เราเลือกโทเค็นเลยก็ได้นะครับ ว่าเราจะซื้อเหรียญได้เราต้องเอาแบบว่าเป็น ยู เอส ดี นะครับ เราก็สแกนซื้อผ่าน ตัดบัตรก็ได้นะครับ ตรงนี้นะเรามีค่าฟรี สองจุดเก้า ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราอยากซื้อเหรียญโทเค็นนะ ก็สามารถซื้อตรงนี้ได้ครับ ถ้าเราอยากขายก็ขายตรงนี้ได้เลย ก็ง่ายนะครับสำหรับเกมนี้นะ วิธีการเล่นเนี่ยก็คืออย่างที่ผมบอกครับ เราสามารถเล่นโดยเข้าไปในเกมได้ แพ้ก็ได้เหรียญ ชนะก็ได้เหรียญครับ และถ้าใครอยากจะได้รางวัลนะครับที่แข่งอันดับ ตรงนี้เนี่ยคือซีซั่นแรกนะครับทุกคนนะ ซีซั่นแรกนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะมีระยะเวลาบอกเราด้วยครับอ่าวันที่สามถึงวันที่หนึ่งนะครับ ก็จะหมดซีซั่นนี้ ใครนะครับที่สามารถขึ้น rank rank เนี่ยเขาจะเอาเลเวลนะครับ เราต้องไปเก็บเลเวลครับทุกคน ถ้าเราอยากจะได้รางวัล Leaderboard Leaderboard เนี่ยรางวัลทั้งหมดนะครับก็คือ หมื่น ดอลลาร์นะครับที่จะเอามาแจก หนึ่งร้อย คนอันดับแรกครับ ก็คือทั้งหมดเนี่ย ranking นะครับหนึ่งร้อย คนนะจะได้รับเหรียญนะครับในตรงนี้ไปต่ำสุดในตอนนี้เลเวลสามสิบครับ ปั่นเลเวลเนี่ยปั่นง่ายครับไม่ต้องห่วงครับ เราเข้าไปเล่นเฉยๆเราก็ได้เลเวลขึ้นมาแล้วครับสายฟรีก็สามารถเล่นได้ครับอาศัยความขยันนะครับ รางวัลที่หนึ่ง หกร้อย ดอลลาร์ครับ รางวัลที่สอง สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ รางวัลที่สาม สามร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ เราไล่มาตรงนี้ได้ได้นะครับ ถ้าเราอยากจะดูในส่วนของรางวัลนะครับ ตรงนี้แหละการแข่งขันรางวัลเนาะ อย่างที่สองครับ เราเนี่ยจะสามารถโดยการผสมครับผม ผสมสัตว์เลี้ยงนั่นเองครับ ก็คืออ่าผสม พ่อมดแม่มดของเราครับเราต้องไปซื้อก่อนนะครับเราต้องไปซื้อเป็น NFT ก่อนในตลาดเนาะพอเราซื้อ NFT ในตลาดเนี่ยเราสามารถนำมาผสมกันได้นะครับผสมเอ่อเราก็จะมีโหมดนะครับ wizard เนี่ยต้องใช้ไอเทมแต่ต่างๆนะครับผสมโดยใช้ wizard สอง wizard นะครับแล้วก็ไอเทมตรงนี้นะผสมแล้วก็จะได้ wizard ตัวใหม่ถ้า wizard ตัวนั้น top นะครับหรือตัวที่เก่งจริงๆเนี่ยเราก็ไปวางขายในตลาด Marketplace อันนี้ก็คือเป็นหลักการในการทำรายได้อีกช่องทางหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งครับการทำรายได้เนี่ยก็คือถ้าเรามีตัว NFT นะครับเราจะสามารถทำภารกิจรายวันได้และก็ความท้าทายครับให้เราเข้าไปดูในเกมตรงนี้ก็ได้ครับแล้วก็กดรูปตรงโปรไฟล์นะครับเห็นไหม มันก็จะมีนะครับภารกิจและความท้าทายเนี่ยจะได้รับเฉพาะตัวที่เป็น NFT นะครับหรือจากการผสมที่เป็น NFT นะหรือคนที่ stake นะครับ staking token นั่นเองครับก็จะสามารถไปที่แอปได้นะครับแล้วก็ไปทำภารกิจรายวันภารกิจรายวันอยู่ตรงไหนนะครับนี่ตรงนี้นะตรงโปรไฟล์ของเราเลยเราติ๊กเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับเห็นไหมมันจะมีข้างล่างครับคอนเทนต์ตรงนี้ครับนี่เห็นไหมนี่ก็จะเป็นภารกิจต่างๆที่ให้เราทำนะครับและต่อมาครับก็คือเรื่องของทัวร์นาเมนต์นะครับก็จะมีด้วยนะเกมนี้นะครับผมและในส่วนของ staking staking เหรียญนะครับก็จะเป็นจริงๆนะครับถ้าใครอยากจะ staking staking เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถนะครับในส่วนของ staking เนี่ยมันจะมีหลาย staking มากครับ staking เหรียญ staking land นะครับแล้วแต่เรานะแต่ว่า land เนี่ย staking นะครับจะมาในอนาคตนั่นเองครับผมอ่าในอนาคตเนี่ยจะมี staking land staking NFT นะครับที่จะมาในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถ staking ในส่วนของการใช้เหรียญนะครับ S C R L นะครับหนึ่งแสนนะหนึ่งแสนโทเค็นนะครับในการ staking เพื่อรับเหรียญโทเค็นปันผลนั่นเองครับในอนาคตเนี่ยจะมีหนึ่งก็คือในส่วนของการเช่า land ครับตอนนี้เนี่ยมี land ขายแล้วแต่ว่ายังไม่มีระบบเช่าในอนาคตเนี่ยมีแน่นอนนะครับสายฟรีเนี่ยก็สามารถหาเหรียญได้นะเกมนี้หาเงินได้เหมือนกันครับเอาละครับในกิจกรรมเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะครับเราเข้ามาในที่เกมครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปเล่นให้กับเพื่อนดูนะมันก็จะมีการจัดอันดับครับการจัดอันดับเนี่ยเราจะได้ อี พี เห็นไหม อี พี ตรงนี้แหละที่เราจะเอาต้องเอาไปแข่งนะครับใน Leaderboard หนึ่งร้อย คนครับผมอย่างเลยในเรื่องของ skill ยิ่งง่ายไปใหญ่นะครับอ่าเราสามารถเลือกแบบถ้าเราเล่นสายฟรีเราก็เลือกสายฟรีนะครับอ่าถ้าเราเลือกอ่า NFT เราก็เลือก NFT นะ อย่างผมเนี่ยก็จะเป็นสายฟรีนะครับเพราะว่าผมเล่นมานานนะมันก็เลยมีตัว NFT ให้เราใช้นะครับเราก็อาจจะเลือกธาตุด้วยนะครับธาตุเนี่ยอาจจะต้องเลือกแบบไม่ซ้ำกันนะครับอ่าธาตุนะผมเอาที่ใดนี่ไง ตัวอยู่ตรงนี้นะครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอานี้เอานี้ อันนี้คือแบบ โดนเลยใช่ไหมปุ้ม ปุ้มปุ้ม อันนี้คือป้องกันนะครับ ป้องกันอันนี้เหมือนสร้างโล่สร้างโล่ สร้างโล่ให้ตัวเองผม เฮ้ยแช่อ้าวสวยดิอย่างนี้สวยดิ มีแช่ด้วยนะครับ นี่ไงไม่โดนไม่โดนเรามีโล่ครับทำอะไรเราไม่ได้ รอบเรานะเดี๋ยวทีนี้เราจะเอาลูกไฟไปใส่ครับอันนี้คือเป็นธาตุไฟนะเอ้ยนี่ไงนี่ ใส่อันนี้คือวางระเบิดครับ มันจะวางเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยตุ้มอือ แล้วก็ทำการ ล่องหนล่องหนอันนี้ล่องหนปึ๊บ ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นเราไม่เห็นเรา ไม่น่าเห็นเรานะ โอเค รอดูรอดูเขาไม่น่าเห็นเรานะ เห็นไม่เห็นเราครับไม่เห็นเราเสืออยู่เสืออยู่ เฮ้ยเขารู้ว่าเราอยู่ข้างล่าง อืมยิงแรงเลเซอร์ อันนี้รอบเราใช่ไหม เรานะครับ อันนี้เราปล่อยได้เลยปล่อยได้เลย อันนี้ปล่อยปล่อยแบบเหมือนแบบว่าฝนดาวตกอะนะ เก็บหัวเลย เฮ้ยโอ้มันปล่อยไม่ได้ มันไม่ผ่าครับ เชื่อเอ้ย ผ่านแล้วผ่านแล้ว ปล่อยไปก่อนปล่อยปล่อยมัน ปล่อยมันทำก่อน อ๋อมันอยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเฮ้ยมันจะเอาเราแน่วะโอ้โหเอ้ามันโดนตัวมันด้วย <laughs> ไม่คุ้มแล้ว ไม่คุ้มแล้วน้อง ไม่คุ้มแล้วน้อง ตุ้ม โดนแรงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเราทำได้นะ เหมือนเรายืนตรงนี้ได้ครับ แล้วเราใส่ตรงนี้เลย ตุ้มเลยนะ ไอ้ โอ้ติด เชื่อผมพลาดทุน เล็งไม่ดีครับติดโอ้โหติดใบไม้ โอ้ไม่ย้อยโอ้โหป้องกันตัวเองไม่ทัน อ่าเสียใจ เสียใจ เป็นต่อเลยทีนี้ อยู่ดีกลายเป็นรองซะงั้นตอนแรกเราเป็นต่อนะทุกคน รอบไปแล้วมา เจ้าแม่มดจะต้องไปแก้ตัว มีไก่ซะด้วย อุ้ยนี่จะแตกแล้วว่า ไปทันไหมเนี่ย ไม่น่าทันนะครับสิบวินะ โอ้ ไม่อยู่นาน นี่อะไรครับนี่ โอ้โห โคตรโกง skill โคตรโกง แล้วเราจะชนะยังไง อันนี้มัน โอ้ ไม่น่าได้อีกแล้ว ได้ไหมได้ว่ะเกมเปลี่ยนทุกคน skill โคตรโหด skill โคตรโหดอ่ะ เอาว่ะเอาว่ะ skill เถื่อนอยู่นะ สูสีไปเนี่ยไม่น่าสูสีนะเราเป็นต่ออยู่นะครับเลือดเราเก้าสิบ ดูนะดูนะมันจะทำอะไรสิบสี่สิบสามวิ อู้สามสิบก็อุ้ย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  ตีได้สองครั้งด้วย โอเค น่าจะไหว อันนี้เราไปโยนใส่เลยครับ ปิดงานปิดงาน ตัวนี้ต้องปิดงาน ปิดงานครับปุ้มปุ้ม ทำไปเนี่ย ปุ้ม ไม่แตก ที่หายแล้ว ไม่แตกครับเสียใจว่ะแต่อันติยังอยู่นะอันติยังอยู่อยู่ ปองปอง ปองไม่โดนไม่โดน ไม่โดนเรานั้นนั่นแหละ อุ้ยโดนดูอยู่โดนอยู่เลือดเหลือสี่โอ้ my god เราต้องเก็บยังไงวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเก็บอย่างนี้คุณ อันนี้คือ โยนใส่ ไม่รู้ว่าจะโดนไหม แรงอยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่อันสุดท้ายโอ้โห เสีย เสียดายเกือบแล้วครับทุกคนเกือบชนะ โอ้ย พลังหมดก่อนนะพลังหมดก่อนนะครับ ก็ได้ก็ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยอยู่ดีมีเลือดด้วย โอ้ยเกือบตกเกือบตก เชี่ย ตุ่ม เฮ้ย โอเค เรียบร้อยเสมอเฉยเลยโอ้ โหแล้วตกลงไปด้วยเมื่อกี้ครับผม แต่ได้อยู่นะได้อยู่นะได้สี่สิบเจ็ดนะครับได้สี่สิบเจ็ดอยู่นะเกียร์ หรือว่าสี่สิบเจ็ดอันนี้ผลเสมอนะครับ เดี๋ยวเราได้กล่องมาด้วยนะอันนี้คือ อี พี นะครับโอ้โหเยอะเยอะ ว้าวว่ะเรียบร้อยเนี่ยได้เราได้ของมาด้วยนะครับ ของมาด้วยนะนี่นี่นี่ เราได้ลูกอันนี้มานะครับเพื่อสุ่มนะ โอเคต่อต่อต่อ เก็บมันเลย มา อุ้ย เขามีพืชสองนะครับ ฝ่ายตรงข้ามมีพืชสองเอาล่ะเราต้องไปหาศัตรูก่อนศัตรูอยู่ที่ใด ศัตรูอยู่ที่ใดศัตรู เฮ้ยไปผิดทางโอ้จะทันไหมเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหผมหลงว่ะคุณ อ่านเข้าแล้วศัตรูไม่เห็นนะดิ อ่านมาเนี่ย ทันอยู่ อะไรวะ เฮ้ยบล็อกทันปะ บล็อกไม่ทันนะผม เฮ้ยมันจะกดยากหน่อยเพราะว่าเราต้องไปตั้งค่าเอา เอาอันนั้นออกนะครับเนี่ย pop-up ข้อมูลนะครับตรงนี้ออกนะ เพื่อให้เรากดแบบง่ายขึ้นนะครับ เฮ้ยเขาจะทำอะไรเราโดนตัวเองนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยอมเหรอยอมเหรอ นี้สำรวจก่อนนะเราต้องสำรวจสมรภูมิครับ แต่ข้างบนมันคือเราแพ้ข้างบนนะทุกคน เพราะว่า skill เราเนี่ยมันจะยิง ยิงไม่ลงนะ เนี่ยไม่ได้ว่ะ ติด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  เราเสียเปรียบนะถ้าเราลงไปข้างล่างนะครับ ก็ลองดูลองดูน่าจะได้นะ ตีอันนี้ไม่ได้ครับ ก็จะโดนตัวเราด้วยนะ ทันปะเนี่ยไม่ทันครับ โดนนิดเดียวนะโดนนิดเดียว เดี๋ยวรอดูฝ่ายตรงข้ามก่อน โอ้ยระเบิดแรงยี่สิบสามเลยเหรอ หรือเราต้องล่อศัตรูขึ้นข้างบนดีกว่าไหม เออนี่ไงไม่ต้องล่อศัตรูขึ้นเอง เฮ้ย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 อยู่ทุกที่ซะด้วย ไป อยู่ทุกที่ซะด้วย ถ้าลงตรงนี้นะ ได้อยู่ damage แรงตุ้ม ตุ้ม โอ้ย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  ต้องรอศัตรูขึ้นข้างบนครับเราได้เปรียบเราได้เปรียบ โอ้มันลงมาตรงนี้พอดี ดูก่อนดูก่อนดูก่อนว่าเขาจะทำอะไร ตัวนี้มันเป็นธาตุพืชปะ เชิบ เฮ้ยมันจะเก็บตัวนี้เราว่ะเออโอ้โหมันยอมให้โดนตัวเองด้วยนะครับ อันนี้เราได้แล้วนะอันนี้เราเป็นต่ออยู่ครับเฮ้ยเรียบร้อยตีตัวเอง <laughs> ตีตัวเองด้วยเรียบร้อย อันนี้เราเป็นต่อครับเราเป็นต่อ ทีนี้ทีนี้เราก็ต้องไปเก็บไอ้ตัวนั้นนะครับ เราต้องไปเก็บไอ้ตัวนั้นต่อครับ ต้องช่วยเพื่อนเก็บครับ เราก็แช่ตัวเองนะ ปึ้ง ปึ้ง โอ้โหเกาะไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบน บนก่อนปลอดภัยสุดครับต้องหาที่ปลอดภัยที่สุดโอเค แต่ตัวตัวผู้หญิงเลือดเยอะนะตัวผู้หญิง เราต้อง save ตัวเองด้วยนะครับเพราะว่าตัวนี้เฮ้ยมันตามครับมันตามเอาเราด้วยครับ แต่ถ้าตามเอาเราอ่ะเราจะได้เปรียบเพราะว่า ตัวที่สามเราเนี่ย skill มันแรงนะครับตัวนี้ เอาหมดเวลาก่อน ทำไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาตัวนี้ไม่ได้วะ มันจะโดนตัวเองครับ ได้คุณ นี่ไง นี่ไงเล่นแบบนี้เลยเอาดิเออ เอาดิจะทำยังไงเอาดิ เออเขาต้องตามมาแน่ครับเขาต้องตามมาแน่ ตามมาแน่เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยทำไงทำไงอ่ะทำไงอ่ะ ตัวตัวเองนะ <laughs> มันยอมฆ่าตัวเองครับคุณ อะไรเนี่ยมันยอมฆ่าตัวเองครับ โอ้เอาเร็วเอาเร็วโคตรหลอนเลย เฮ้ยเรารอดไหมเนี่ยรอดอยู่นะครับ มาทีนี้เราจะเก็บเก็บงานเก็บงาน ไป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 ตัวเก็บงานครับเก็บงาน อันนี้เราจะเก็บงานนะ ตรงนี้นะ ปึ้ง ปึ้ง แต่มันโดนทีละเก้าคุณ เอาไปแบบสตันไหมสตันตัวนี้ไว้นะ มันน่าจะคุ้มว่ะ ไปอีก ไปอีก ทันปะเนี่ย อันนี้โอ้โหโดนตัวเองโอ้ my god เกือบเกือบโดนหัวตัวเอง โอ้ my god เรียบร้อยเราไปแตกแล้วอ่ะสองสองครับสูซียู เดี๋ยวต้องรอดูตัวนี้นะมันจะทำอะไรนะ โอ้ไม่น่าเสียอันตีเลยเมื่อกี้ อืมฆ่าตัวเองอีกแล้วฆ่าตัวเองอีกแล้ว สิบสี่วินะเราดูเราดูจะทำอะไร ใส่ต่อปะ ใส่ต่อใส่ต่อ แต่ไม่น่ารอดนะดูแลดูทรงแล้วไม่น่ารอดตัวนี้ ไปไหนอะ ต่อต่อต่อ ไปแล้วสองสามลูก โอ้พลาดลูกหนึ่ง ตุ้มเรียบร้อยแตกไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราอยู่ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนดีกว่าไหม เพื่อให้หลีกเลี่ยงไม่ให้มันเก็บเก็บตัวเรานะครับ แต่เราแบบเสียวจัดเลยนะเมื่อกี้นะผมว่าเราอยู่ตำแหน่งเสียวมาก อ๋อมันมันจะไปเก็บตัวไหนวะจะไปเก็บตัวล่างนะครับโอ้โหนี่เราตกแตกเลยนะ เชี่ยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โหเสียเปรียบครับผม เชี่ย เสียเปรียบจัดเลย เอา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  ได้นะผมว่าได้นะ ว่าได้นะ ถ้าเราโยนประมาณนี้ ไปก่อนไปก่อน แล้วเราก็ล่องหนครับนี่ไง ฉลาดปะล่ะ นี่ไงล่องหนมันไม่เห็นแล้วหรอกแล้วเราก็ไปใช้อันติรอบหน้าครับผมนี่อันติเรามาแล้ว เอามาดิครับ สูสีอะรอบนี้แต่ตามจริงเราเป็นต่อนะทุกคนเอ้ยไม่ได้เห็นเราอ่ะโอ้ไม่เห็นได้ไงวะไอ้เชี่ยอย่าตกนะโอ้โหนิดเดียวแบบ ตกปะเนี่ย เฮ้ยแต่ดีอยู่มันไม่มีอันติทุกคน เออเออ แต่เรามีอันติเราได้เปรียบอยู่ เอ้ยยังยังจะมีอีกเหรอเอ้ย โอ้ หลายรอบจัดเอาไปไหนไปไหน ห้าวิห้าวิเอาเอาเอา เอาเอาเอา ตรงนี้เรามีร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะ แล้วโอ้โหไม่น่าปล่อยอย่างนี้เลยพลาดว่ะคุณ อย่าตก เฮ้ยเฮ้ยมันตกใช่ไหมเมื่อกี้ เราชนะว่ะอ๋อมันตกเมื่อกี้อะ ชนะว่ะเรียบร้อยครับผมโอ้โหได้ตั้งสามร้อยเลยนะคุณสามร้อย วี เอส ซี แอล อาร์ แอล นะครับโคตรเยอะเลยนะโอเค ร้อยเราก็ได้นี่มาด้วยนะครับนี่เห็นไหมถ้าเราชนะได้เก็บนี้ครับและ อี พี เราจะได้เยอะมากครับทุกคน เห็นไหมห้าร้อยเลยครับปุ้มปุ้มโอ้โหพีคพีคโคตรเยอะเลยนะครับอันนี้อันนี้เนี่ยเราเอาเก็บไว้สุ่มนะครับ เอ ร้อยเรียบร้อยอ่ะเรามาดูเรามาดูกล่องนะครับเห็นไหม กล่องนี้เราจะเก็บไว้เยอะมากครับแล้วเราก็มาเปิดเนี่ยเพื่อหาสุ่มอุ้ยอันนี้ได้ของนะครับ เนี่ยแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ ก็อย่างนี้ครับผมสามชั่วโมงเปิดทีนะ แต่ผมไม่รู้ว่าของของเราจะไปอยู่ที่ไหนนะครับคอลเลคชันหรือเปล่า อันนี้คือเห็นไหมเหรียญเราก็จะขึ้นนะครับเป็นหนึ่งพันแล้วนะ แล้วมันได้เยอะนะได้เยอะมากนะครับ community นะครับ community เกมนี้เนี่ยก็มีนะครับและเกมนี้เนี่ยถ้าใครอยากจะเล่นบน Steam ก็มีนะครับเห็นไหม Steam เราเข้าสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับใน Steam ของตัวของโปรแกรมนะครับของ Steam เนาะเข้าไปดาวน์โหลดได้นะครับดาวน์โหลดฟรีและถ้าใครอยากจะติดตามกิจกรรมใหม่ๆนะครับของเกม Wizard นะครับเข้าไปที่ ทวิตเตอร์นะครับของ Stormfly นะครับ Stormfly เนี่ยก็จะอัปเดตข่าวต่างๆนะให้เรามากด follow ตรงนี้นะครับและเราเลื่อนดูนะก็จะมีข่าวกิจกรรมอะไรต่างๆใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับเกม Wizard ด้วยนะครับฝากไว้แค่นี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด